สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่เรานั้นได้เก็บแตงกวาครับ แตงกวาของเรานั้นได้มาถึงการเก็บเกี่ยวแล้วครับ วันนี้ จะเห็นว่าการเก็บเกี่ยวนั้นบางครั้งนั้นเราก็ช้าไปหน่อยครับในการเก็บเกี่ยว แต่วันนี้การเก็บเกี่ยวนั้นเป็นครั้งที่2แล้วครับ ตอนนี้ <laughs> 1แถวนะครับได้3ถังนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าถังนี้มันใหญ่ขนาดไหนครับ แล้ว3ถังนี้ครับต่อ1แถวนะครับที่เราเก็บเกี่ยวกัน นะครับ ก็เป็นความสุขแล้วครับในการได้เก็บผลผลิตนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นึกว่าจะทิ้งเปล่าเสียแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มาถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ ลูกก็ดกจริงๆครับ การเก็บนั้นก็เก็บไม่ทันครับ ตอนนี้ คนของเราครับทั้งหมด5คนนะครับที่มาเก็บอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็เก็บกันยังไม่ทันเลยครับ เพราะว่าผลผลิตนั้นเยอะจริงๆครับหนึ่งในนั้นครับ เรื่องการให้ปุ๋ยให้น้ำและให้ฮอร์โมนครับ เราให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้จัดการไรแดงอย่าง เต็มที่นะครับ ได้หายจากไปนะครับ จากสวนของเราครับ เราก็ดูแลอย่างเต็มที่ครับนี่ครับ คุณพ่อก็มาเก็บด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าคุณลุงแก่ๆนะฮะเขาก็ยัง มีความสุขในการเก็บผลผลิตของเราเห็นไหมครับว่าการทำงานนั้นยังมีความสุขครับนี่ครับโอ้โหหนักมากนะครับเนี่ยมาแล้วครับท่านก็มาเทใส่เรียบร้อยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ แต่นะฮะของเรานั้นก็ตอนนี้ครับยังเป็นลูกกลางอยู่นะครับ เพราะเมื่อวานนะครับ เก็บครั้งแรกก็ยังเก็บไม่หมดนะครับ นี่ก็มาเก็บอีกครั้งนึงครับ วันนี้ก็หมดแน่แหละครับ วันนี้ก็คงจะได้เยอะเหมือนเมื่อวานแหละครับทั้งที่ว่าเมื่อวานก็เก็บไปแล้วครับ แต่วันนี้ก็ ยังมาเก็บอีกครับ เพราะว่าอะไรครับแตงต้องเก็บทุกวันครับหนึ่งในนั้นครับในระหว่างเก็บครับเช้านี้เราเก็บครับเย็นอย่าลืมนะครับ เราต้องฉีดฮอร์โมนให้เขาด้วยนะครับหนึ่งในนั้นครับในยายืดครับ ให้ลูกนั้นได้ตรงครับ ยายืดต้องไปถามที่ร้านเลยครับว่ายายืดเป็นยังไงครับ บางอันก็เป็นเม็ดครับ บางอย่างก็เป็นผงครับ แล้วแต่ชนิดนะครับ ตามภูมิลำเนาของท่านเลยครับ เอาที่ท่านสบายใจเลยนะครับ แล้วก็เราก็ต้อง เก็บแตงทุกวันครับ ตอนนี้เหมือนที่ผมบอกแล้วครับว่าแตงผมนะครับ ออกผลผลิตอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็แขนงนั้นเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็เห็นไหมครับว่า แตงนั้นได้ตรงนะครับ แล้วก็สวยครับรอบนี้ครับ มั่นใจแน่นอนว่าได้ราคาครับ ต่างกับวันแรกครับ ลูกใหญ่เยอะไปหน่อยเพราะเราเก็บล่าช้าครับ เพราะว่าแตงของเรานั้นสวยจริงๆครับ หนึ่งในนั้นครับที่เราต้องการให้ท่านทราบครับว่าแตงเรานะครับ ก็ขึ้นเลยตะข่ายแล้วเห็นไหมครับถึงแม้จะชะงักในช่วงต้นนะครับแต่ช่วงหลังๆนี้ครับเห็นไหมครับว่าแตงเรานั้นครับการใส่ปุ๋ยอย่างถูกต้องนะครับการให้น้ำอย่างพอดีนะครับถ้าให้น้ำเยอะเกินไปรากก็เน่าได้ครับทำให้ขึ้นเชื้อราครับเหมือนที่ผมบอกครับว่าการเชื้อราก็คือลงภูรดานครับภูรดานั้นผมลง2รอบแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะหลายคนนั้นบอกว่าทำยังไงให้แตงสวยครับนี่ครับทุกอย่างผมบอกในคลิปไปหลายคลิปแล้วครับและคลิปนี้ก็บอกเหมือนเช่นเคยครับว่าการดูแลน้ำดูแลปุ๋ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับหนึ่งในนั้นก็เรื่องฮอร์โมนครับขาดเสียไม่ได้ครับว่าการที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเราต้องปล่อย ปุ๋ยทุกวันนะครับไม่มีเว้นเลยครับตอนนี้ปุ๋ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่าต้องการ1ครับให้มันเจริญเติบโตนะครับ2ให้ลูกดกครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ